안녕 สวัสดีค่ะ จียอนนะคะ วันนี้จียอนมาไทย Maxim เป็น cover girl <laughs> ที่ราชบุรีสวนผึ้งค่ะ ก็วันนี้นะคะเอ่อจริงๆแล้วอืมทำงานกับ Maxim ครั้งแรกนะคะ ก็ตื่นเต้นค่ะ แต่ว่าเอ่อจียอนก็วางใจกับทีมงานมาก เพราะว่าทีมงานคุณภาพ <laughs> จียอนก็เคยเคยเอ่อทำงานกับทีมงานนะคะ ก็เลยจียอนก็วางใจกับทีมงานทุกๆคนนะคะ ก็เลยเอ่อก็ตื่นเต้นนิดนึง แต่ว่าสบายใจที่แบบว่าถ่ายกับเอ่อทีมงานที่เคยคุ้นเคยอะค่ะ
Either way, I'm keeping double nickels on the dime. These were our greatest hits. Sha la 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 la. Sha la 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 la. The best of me and you. Sha la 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 la. Sha la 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 la. These were our greatest hits.
ชุดที่สองอะค่ะที่จียอนเอ่อถ่ายหน้ากระจกนะคะ ก็แบบถือลิปสติก จียอนก็เคยแบบเห็นในหนังสือที่แบบว่าโอ้แบบจียอนก็แบบเอ่ออยากทำท่านี้บ้าง แต่ว่าวันนี้ก็สำเร็จแล้ว <laughs> ไม่ไม่รู้ว่าเอาภาพออกมาดีไหม <laughs> แต่จียอนก็เชื่อว่าเอ่อช่างภาพของเรา <laughs> ก็จะเลือกให้ดีที่สุดอะค่ะ
Cause it reminded you of being a kid. No way you're having this nation saving grace. You only listen to it when you're pissed. But when you sober up, it's always why the fuck are you still listening to Marky Smith?
ก็ตอนนี้นะคะจียอนไทยนะกับหน้าที่ช่องเก้านะคะ วันอาทิตย์ห้าโมงเย็นค่ะ แล้วก็เอ่อติดตามจียอนได้ที่ช่อง จี เอ็ม เอ็ม วัน นะคะจียอนก็จะเป็นพิธีกรที่เอ่อรายการ Asian Variety อะค่ะ เดี๋ยวก็จะให้ท่านผู้ชมดูเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็อยากฝาก Maxim แลนด์ของจียอนด้วยนะคะพฤษภาคมนี้ก็จะวางแผงแล้ว ก็ ด้วยนะคะ
The best of me and you. Of me and you. Still the tape keeps going round and round.